เรื่องของเพลง Boku wa Inai เราก็ได้อนุญาตจากทางญี่ปุ่นแค่เฉพาะใช้ในคอนเสิร์ตก็เลยมันไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อะไรก็มันสามารถเราก็ปล่อยเพลงเราเองไม่ได้อยู่แล้วคือแบบเป็นต้นนี้อ่ะเป็นเพลงนั้นมันเป็นทุกกล่องก็มองว่าเพลงของพี่ออมไปแล้วแล้วถ้ามาเป็นหลังจากนั้นอ่ะเราเอาเพลงนี้มาใช้แล้วก็ให้คนอื่นแทนตำแหน่งพี่ออมก็ไม่ได้นำไม่เอาเพราะว่ามันเป็นเพลงนี้มา center ต้องเป็นพี่ออม
ไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ไหนยังไงก็ชุดที่หายไปจำได้ไหมคนดีเธออากำลังเฝ้ามองดูอยู่มาฉันตรงนี้อีกฟ้าของผู้นำใช่ไหมเธอ หากวันนี้ไม่มีฉัน ข้างๆเธอไม่เมื่อวันนั้นจำได้ไหมรอยจูบที่ให้เธออยู่เสมอ ทุกวัน
อ๋อที่นะเห็นทุกคนแบบชื่อแบบ เรื่องของเพลง Boku wa Inai อันนี้มันเป็นสามารถออกสตรีมมิ่งอะไรไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อเพลงนั้นบอกไว้ก่อนก็เลยมาเราก็ได้อนุญาตจากทางญี่ปุ่นแค่เฉพาะใช้ในคอนเสิร์ตเพราะว่าเราก็เลยมันไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อะไรก็มันสามารถเราก็ปล่อยเพลงเราเองไม่ได้อยู่แล้วคือนะเห็นมีคงเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันซื้อเพลงนี้มาแล้วแล้วไม่ได้ออกเป็นลองสตรีมมิ่งอะไรต่างๆก็เสียดายนะเราไม่รู้ว่าใครพูดว่าซื้อเพลงนี้มาแล้วนี่เราก็งงแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะใช่ก็เลยว่าเพลงพิเศษแล้วก็ถ้ามาเป็นเราเอาเพลงนี้เป็นซิงเกิลต่อไปอะไรต่างๆก็ไม่มีพี่ออมอ่ะก็มันดูแปลกๆเพราะว่าอยากให้มันเป็นเพลงนั้นเป็นเพลงของพี่ออมจริงคือแบบเป็นต้นนี้อ่ะเป็นเพลงนั้นมันเป็นทุกกล่องก็มองว่าเพลงของพี่ออมไปแล้วแล้วถ้ามาเป็นหลังจากนั้นอ่ะเราเอาเพลงนี้มาใช้แล้วก็ให้คนอื่นแทนตำแหน่งพี่ออมก็ไม่ได้นำไม่เอาเพราะว่ามันเป็นเพลงนี้มา center ต้องเป็นพี่ออมก็เลยไม่อยากให้มาเป็นแบบนั้นอันนี้ไม่ได้ถือจริงๆนะคะก็เลยมาสามารถลงคลิปอะไรต่างๆก็ไม่ได้นะคะเหมือนตอนที่จูนีเบียวก็เหมือนกันก็เลยอันนี้มาเป็นอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะมันคือเอฟเสียดายก็จริงแต่ว่าถ้ามาเป็นหลังจากนี้อ่ะเช่นซิม8จะใช้เพลงนี้ไหมแต่ว่าไม่มีพี่ออมก็ไม่มีความหมายที่ต้องใช้เพลงนั้นอยู่แล้วเพราะว่าหนังก็คุยกับพี่ออมมานานแล้วว่าเพลงนี้มาเป็นเหมาะสมกับพี่ออมจริงแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับพี่ออมความหมายก็เข้ากับพี่ออมมันเป็นดีทุกอย่างคือใน48 Thailand อะเพลงนี้เราต้องเป็นพี่ออมแน่ <laughs> ใช่ถ้ามาเป็นเนี้ย center ต้องเป็นพี่ออมแน่นอนอยู่แล้วคนอื่นไม่เห็นภาพว่าไม่นึกภาพว่าใครจะเป็น center เป็นเนี้ยต้องเป็นพี่ออมคนเดียวเท่านั้นใช่ก็เรียกว่าออม only ใช่ออม only ค่ะ ใช่ก็เลยมาเป็นเนี่ยก็บอกมาตั้งแต่แรกว่ามีเพลงพิเศษนะเพลง special นะอะไรนี่ก็คือเพลงนั้นเป็น Boku wa Inai ที่เราได้ใช้ในคอนเสิร์ตของครั้งนี้สไตล์คล้ายๆทนที่มาเป็นคอนเสิร์ตของชูก็มีเพลงโทโมดาจิじゃないค่ะที่มาชูเคยติดเซมของ General Election ของญี่ปุ่นอะไรนี้แล้วก็อันนั้นก็เป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าเพลงมาเป็นภาษาไทยแล้วก็ใช้แสดงในเฉพาะคอนเสิร์ตนั้นใช่แล้วนางก็เห็นอันนั้นแล้วก็นางก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะก็เลยอยากให้มาเป็นคอนเสิร์ต CGM ก็มาเอามาเพลงพิเศษเพื่อพี่ออมแบบนี้ก็เลือกเพลงนี้มาใช่แต่ว่ามีคนที่ชอบเยอะแล้วก็มีคนที่รู้สึกดีกับเพลง Boku wa Inai เยอะมากๆก็รู้สึกดีใจมากๆที่ดีนากับพี่ออมได้เลือกเพลงนี้มาแสดงในคอนเสิร์ตของ CGM จริงๆคือมันเป็นเพลง Boku wa Inai อะเนื้อเพลงมันดีแบบดีมากๆคือมันร้องไห้คือดีทั้งหมดใช่ไหมแต่ว่าซึ่งตอนที่เป็นนักเต้นคู่กันกับพี่ออมใช่ไหมคืออันนี้พี่ออมก็เลือกให้มาเป็นดีนาเป็นคู่กันกับพี่ออมอ่ะคือตอนที่มาซ้อมช่วงแรกๆอ่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะตอนที่2วันแรกแบบเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นก็นาก็แก้ท่าเองแล้วก็ซ้อมน้องๆแล้วตอนนั้นอ่ะน่าจะช่วงเวลาของโปรโมทของ Undergirl ก็พี่ออมก็ไม่อยู่ก็เลยมาเต้นคนเดียวอยู่แล้วก็เลยยังไม่เหงา <laughs> พอยังไม่เห็นพี่ออมก็เลยยังไม่ร้องไห้นี่ยังไม่ได้มารู้สึกขนาดนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเวลาที่กลับมาใช่ไหมแล้วก็ซ้อมด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเราก็จับมือด้วยกันกอดด้วยกันแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นมีพี่ออมมาเป็นเต้นด้วยกันกับดีนาเลยแล้วก็รู้สึกเศร้าแต่ว่าถ้ามาร้องไห้ตรงนั้นก็มันตลกไงเพราะว่าซ้อมเต้นนอนๆอยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็ร้องไห้ก็จะตลกก็เลยแบบ พุบพุบแบบนี้ ใช่แล้วตอนที่ซ้อมที่ขุนเทพด้วย run through ด้วยวันที่ run through ซ้อมก่อนใช่ไหมตอนที่ซ้อมก็แบบจริงๆก็แบบก็รู้สึกแอบน้ำตาจะไหลนะแต่ว่าฮุบฮุบไว้นี่ <laughs> แล้วก็ run through ก็จะมีความแบบเป็น inner เข้ามาอีกคือตั้งแต่เนี่ยก็ทุกครั้งก็มา inner เข้ามาแล้วตอน run through ก็มาใส่ชุดอยู่แล้วก็จะมีความแบบที่มันคล้ายๆกับวันจริงไงใช่ก็เลยเราก็รู้สึกว่า พี่โอมันก็มองแต่ว่าไม่อยากร้องไห้ก็เลยพยายามแบบอิมไว้แต่อิมแบบอิมไม่เป็นอะไรเนี่ยอิมแบบอิมไม่สวยไว้ <laughs> คือจริงๆอยากอิมนะแต่ว่าน่าจะเป็นเศร้ามากกว่าเลย ดูหน้าแบบนี้ก็ได้นะ แค่ชื่อเพลงก็เศร้าไงก็เลยแค่ก่อนที่จะเข้าเพลงนะแค่มาเป็นผู้ชื่อเพลงก็ร้องไห้ค่ะทุกคนและเพลงนี้แบบทนร้องแบบดีนากับพี่ออมแค่สองคนก็มาเยอะด้วยและตอนที่อัดเสียงก็มันไม่ได้อัดเสียงรวมกันอยู่อัดด้วยกันอยู่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเสียงคนเราอ่ะเป็นท่ารวมกันก็จะยังไงแต่ว่าเสียงคนดีนากับพี่ออมมันดีมากค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองนะแต่ว่าเสียงเราอ่ะเข้ากันมากอ่ะคือนี่จะลองเพลงให้ฟังทั้งหมดนะแต่ว่าเป็นอะคาเปลล่านะทุกคน
หากวันนี้ ไม่มีฉัน หากเธอมาฤดูร้อนจะอยู่ใน เธอยังมองทะเลอยู่กับใคร ตุ๊ตุ๊ตุ๊รุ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 ตุ๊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  เห็นท้องฟ้ามีเมฆกลุ่มมากมายฉันก็รู้สึกได้ในตอนนั้นและก็ความเศร้ามากรุมใจ ในเมื่อฉันทำไปอยู่ได้ผ่านไปความรู้สึกนั้นจะเป็นไงและความคิดถึงถ้าเจอคนนี้จะลอยไปและหายไปไหน หากวันนี้ ไม่มีฉัน ข้างๆเธอไม่เมื่อวันนั้น อยากจะตะโกนดังขึ้นที่สาฟังแล้วกับเสียงหัวใจ ดวงอาทิตย์ที่ร้อนดังไฟ ส่องประกายไปยังที่ใดนะตั้งแต่เช้าวันนี้มันเป็นที่เธอกับฉัน อยู่ด้วยกันแต่ชีวิตแบบนี้ไม่ห่าง
เออ แล้วตอนสอง
แม้จะหาเหตุผลมากเท่าไร ก็ไม่รู้จะพบคำตอบใด มันจบไปแล้วรักของเรา ห้ามไม่ให้หันหลังกลับไปวันที่ยกทนที่แดงห้ามใครห้ามลงมันน้ำบังคับได้ไหมถ้าคนนั้นไม่ยอมเปลี่ยนใจ หากวันนี้ไม่มีฉันแผ่นภาพลวงตามเมื่อความฝัน ฤดูเราไม่เป็นอย่างที่เคยกลับเป็นหนาวมากมายแต่สีฟ้า ของทะเล ยังคงเดิมและจะไม่เปลี่ยนไป นั่นคือดีที่เห็นมาที่ยังไม่คงแบบนั้น จะต้องเสียดายประหยัดเลยไป
แล้วก็หลังจากนั้นที่นากับพี่ออมจับมือกอดกันอะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ไหนยังไงก็ชุดที่หายไปจำได้ไหมคนดีเธออากำลังพะวงดูอยู่มาฉันตรงนี้อีกฟ้าของผู้นำใช่ไหมเธอ หากวันนี้ไม่มีฉัน ข้างๆเธอไม่เมื่อวันนั้น จำได้ไหมรอยจูบที่ให้เธออยู่เสมอ ทุกวันแต่วันนี้เธอไปไหนเป็นภาพลวงตามเมื่อความฝัน แต่จากนี้มันกำลังย้ำตัวจบลงแล้วเธอและฉันก็ความรักนั้นก็ไม่อาวัน มันคือสาวและเธอกลับนั้น ก็รักของเธอกับฉันเปลี่ยนเป็นแต่แสงของฟ้า ยามเย็นดวงอาทิตย์นั้นรับลวงลา
เศร้ามากค่ะเพลงนี้ใช่คือเป็นเพลงดีมากค่ะใช่แต่คือจริงๆเป็นเพลงนี้มันเป็นเก็บไว้ที่มันเป็นถ้าซินเจ็ดอ่ะมันได้ออกเร็วกว่านั้นก็จะเป็นเพลงของพี่ออมไหนก็ได้แต่ว่ามีมาเป็นเพลงของ GE ด้วยอะไรเงี้ยเพลงของ Next Girl นี่เราก็ไม่ได้คิดว่าเพลงของ Next Girl ก็จะถึงเดือนเมษาตอนแรกอะเพราะว่าถ้ามาเป็นเดือนเมษาของปีที่แล้วก็เป็นซิง6ใช่ไหมของ Sunset Kawaii อะแล้วก็เดือนกันยาก็เป็นอัลบั้มที่2ก็เลยถ้ามาเป็นตารางเวลาที่ผ่านมาก็จะเป็นอุ้ยซิง7ก็มาช่วงเดือนเมษาแต่ว่ามีของซิงเกิลของ GE เข้ามาด้วยแล้วก็ต้องแบ่งกันเซมบัต under Next Girl ค่อยปล่อยเพลงอะไรก็เลยถ้ามาเป็นออกมาพร้อมกันก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ก็เลยมาเป็นไม่ทันด้วยเพราะว่าอยู่กับตารางทำงานของทำงานอื่นด้วย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.